เอดามาแล้วค่ะ
เอดาสวัสดีค่ะ เอดามันอยู่ไหนคะตอนนี้
สวยค่ะ
อยู่สวนสัตว์ใช่ไหมโบนันซ่า วันนี้มากับครอบครัวนะคะ มาเที่ยวเยอะแยะเลยทุกคนเลย วันนี้มีพิเศษ 2 อย่างคือ 1เอดามาที่นี่บ่อยแล้วใช่ไหม วันนี้เอดาจะมาบอกเพื่อนๆ ชื่อสัตว์เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม <laughs> เอาไม่เอาเหรอ แล้วพิเศษอย่างที่ 2 คืออะไร วันนี้พาน้องๆมาเที่ยวด้วยใช่ไหมน้องๆมีใครบ้าง น้องๆมีใครบ้างอ่ะพูดดังๆ น้องแทนไทยกับใครอีกคนนึงกับน้องภูมิใช่ไหมน้องแทนไทยตอนนี้อยู่ไหนหลับอยู่ <laughs> ได้เที่ยวไหมเนี่ยน้องแทนไทยอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเที่ยวกันเลยนะคะ น่ารักจังเลย มาแล้วมาแล้วน้องมาแล้วน้องมาแล้วอุ้ยน้องขาเป็นเหมือนขาหักเลยอะเหมือนขาน้องแปลกๆเลย
ตัวเล็ก กินบ่เศร้าท้องไข่มึง เออท้องไข่แต่ว่ามีท้อง
ฮะ เอดาภาษาอังกฤษว่าอะไรคะตัวนี้ไหนไปอ่านดูซิภาษาอังกฤษว่าตัว pony ใช่ไหมภาษาอังกฤษอ่ะไปไปไปมันจะกินไหมล่ะเดินไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมนิสัยแบบนี้อ่ะทำไมเป็นรังแกเพื่อนเอดาเขาเดินไปกันหมดแล้วนะ มาแค่ภาษาอังกฤษว่า pony แต่มาม่าเป็นคนพูดเอง pony เอาไปทิ้งขยะไปทิ้งขยะ ต่อไปอันนี้คือตัวอะไรระวังนะลูกไม่ถึงหรอกให้ป๊าป๊าอุ้มเห็นไหม นี่อยู่ตรงนี้เลย ตัวอะไร crocodile นี่นอนอยู่ตรงนี้เลยอยู่ crocodile มีคนให้แครอทแล้วมันกินมันไม่กินเพราะมันกินอะไรมันกินเนื้อใช่ไหมบ่อต่อไปมีไหมมาดูซิอู้บ่อนี้มันดำลงไปลึกอยู่ข้างหลังอยู่ข้างล่างเลยมองไม่ค่อยเห็น อันนี้ต้องแบ่งไว้ไม่งั้นเอดาจะไม่มีไปให้อาหารอีกไงหมดแล้วไง
ขอให้น้อมเลย
อ่ะอันนี้เอาให้สองอันให้สองอัน อันนี้ตัวอะไร deer ใช่ไหม deer deer ตัวนี้สวยมากเลยมันไม่กินหรอกมันไม่กินให้ตัวที่กินตัวไหนกินไม่เห็นมีตัวไหนกินเลยทำไมไม่มีตัวไหนกินเลยกินแล้ว
ไม่
วันนี้ทำไมเกี้ยวพ่อกินแต่ของ
ตัวหนึ่ง โอ้มันปากบวมไม่รู้เป็นไรฟันหักหรือเปล่ามันป่วยนั่นน่ะตัวนั้นน่ะปากบวมเลยอะแก้มบวมเลยน่ะให้มันดินดีๆเห็นไหมนะมันไม่ได้กินน่ะทำไมมันเอาไม่ได้ล่ะ
หนูไม่มีอะไรให้มันกิน
นี่ไงนี่ไงก็ให้อันนี้แหละนี่พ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 ี่หายมาหายได้แล้วให้ป้าป้าให้หน่อยสักอันสองอัน
เพราะมันเรียกกันที่ใส่ไม่ดี
มันอยากกินไงหมูไง เว้ย
ใส่ละอาหารสัตว์ ถือไปอยู่หันบ่หมด
นี่ตัวอะไรเนี่ย
นกผัดไก่
นกกระตั้วภาษาอังกฤษว่าอะไรนกกระตั้วเมเจอร์มิเชลอันนี้นกกระตั้วไหนอ่ะอ๋อนู่นนู่นมองไม่ค่อยเห็นเลยเพราะว่ากรงมัน
นกกระตั้วจ้า
ที่ไหน
นู่นอยู่ข้างบนค่ะเห็นไหมน่ะมันดำๆมองไม่ค่อยเห็นอันตรงนี้ไม่มีมั้งแก้วอิเล็กตัสอิเล็กตัสเห็นไหมนี่
นกแก้วอิเล็กตัส
เหมือนโอ้ยมองไม่ค่อยเห็นเลยในกล้องเพราะว่ามัน
นกแก้วอิเล็กตัสมันกงมันดำเฮาเลยมองผ่านกล่องไปบ่เห็น
ไหนอ๋อนี่ไงมันบินมาหาเราเหรออ๋อมันมีอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้มีสีเขียวกับสีแดงไป
ไม่มี
มีเยอะไงกรงนั้นมีไหมนี่เห็นไหมอันนี้ไงนี่ไงนก Channel Bill Toucan โอ้ยชื่อนกนี่ชื่อยากจังเลยเรียกยากจังนกอะ <laughs> bird เลยนะเอดา bird เลยโอ้อันนี้สวยมากดูมันกินอะไรอยู่ข้างล่างเห็นไหมนั่นอยู่ในกล้องไม่ค่อยเห็นเลยอะ
แค่ เจอแล้วเจอใคร
ลิงน้อยลิงน้อยภาษาอังกฤษว่าอะไร
ตัวหน่อยกินอาหารได้ไหม
ใช่เก่งมากเลยตัวเล็กจังเลยอะไปแล้ว <laughs> แต่ว่ามันจะกัดนะลูกมันกัดได้นะเอดามดูอันนี้มีผมด้วยเห็นไหมนี่ มีผมด้วย บอกน้องแทนไทยดิลิงมีผมก็เห็นไหม
ไหนล่ะผมไหนลิงมีผมเหรอไหน ลิงมีผมด้วย
<laughs> ตัวนี้มัดแกะเหมือนเอดาเลย
พันอะไรเนี่ย
มาโมเสส มาโมเสส
มันคันนะจะเอามือแหย่เข้าไปนะลูกมันกัดนะ
อะไรเองได้แล้ว
ใช่
พี่ปังคุง
อุ้ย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 
ปังคุงขออาหารขออาหารครับปังคุงใช่ไหมนั่นใช่ปังคุงไหมเต่าเอ้ยเต่า
อ๋อเต่า
อุ้ยมีตาตัวเล็กจิ๋วๆด้วย
เต่าละมันมีสีขา
เต่าน่ารักไหมเต่า
เอาไปเลี้ยงกันเลยได้ไหม
เลย
ไม่ได้ ไหนเอดากำลังจะทำอะไรคะ
ให้นกเกาะมือ
ไอ้นกเกาะมือนกมันจะมาเกาะไหมล่ะระวังระวังระวังมันหนักอันนี้หนักโอ้โห หนักมากเออ เอดาเอดาดูเขาทำให้ป๊าป๊าทำนี่เอดาทำแบบนี้เอดาให้ป๊าป๊าทำ ไอ้ทำเอาไม่ทันตะวัน จะมาไหมเนี่ย
2,000 years later.
เดินเบาๆนะเดินเบาๆนะค่อยๆนะค่อยยื่นมือไปนะยื่นมือค่อยๆยื่นมือเข้าไปเลยค่ะค่อยๆเข้าไปค่อยๆเข้าไปอีกอ้าวไหวไปแล้ว <laughs> ป๊าไม่กินก็ไม่เป็นไรไปให้ที่อื่น lion เอดามดู lion เร็วมีแต่ตัวเมียหรือเปล่าตัวผู้ไม่มี <laughs> ฮัลโหลเลยเหรอ อ่ะไปต่อเลย
สำรอง <laughs> เอาตัวเล็กให้ตัวเล็กด้วย เห็นไหมแล้วเขาก็แกะเองว้าย <laughs> ให้ตัวนี้ด้วยค่ะ กิ๊บกิ๊บกิ๊บแกะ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  <laughs> นี่ปลามาลอง
แอบแกะ กลัว ผมยกตัว
เอดาเรามาถึงตรงไหนแล้วคะตรงที่เอดาชอบที่สุดใช่ไหมคืออะไร มาลายมีอะไรที่ชอบยีราฟใช่ไหมมาสิป๊าป๊ารีบๆหน่อย อย่าไปใกล้มันลูกเดี๋ยวน้ำลายหยดใส่อีกอ่ะเอดานู่นน่ะเอากับป๊าป๊าสิ <laughs> ทำไมมันดูเหมือนเป็นมิตรจังเลยอ่ะเดินหาคนเลยอ่ะอ๋อมันจะกินมันจะมากินไอ้ดาระวังมันกัดนะลูก มาเร็วมาเร็ว <laughs> ไปลูกไปมาเร็วมาเร็วเดินมาเร็วเดินมาเร็ว
โอ้ยกลัว ตอนนี้เหมือนหมามากกว่า
ลองมันกัดมือนะคะมีเบบีด้วยโอ้ยมีเบบีเต็มเลย
คิดถึงกระต่ายบ้านแล้วอ่ะ
คิดถึงกระต่ายที่บ้านแล้วกลับบ้านเลยปะเดี๋ยวเราไปทำกรงกระต่ายไว้แบบนี้นะแล้วก็เปิดคาเฟ่ใช่ไหมคะเอาไปเราเจออะไรอันอัลปาก้ามีแครอทเหลืออันสุดท้ายใครจะเป็นผู้โชคดีที่จะได้กินแครอทอันสุดท้ายของเอดา ป่ะโอ้เหนื่อยมากเลยมาเหนื่อยจริงๆบอกป๊าป๊าสิบอกป๊าป๊า
หนูไม่ไหว
เอดาเอาป๊าอุ้มเลยเหรอ เอาขึ้นอีกหน่อยสิเอาขึ้นอีกเอ๊บ โอ้โหต่อไปเป็นทางลาดเลยคราวนี้เดินลงเองได้แล้วมั้งป๊าป๊าไม่พูดเลยนะคะ
ไปลง
อยากลงแล้วเหรอ เหนื่อยไหมคะวันนี้
ปวดขาค่ะ
ปวดขา
ไม่เหนื่อยแต่ว่าปวดขา
เราเดินใช่ไหมเดินไกลเลย ถึงทางออกแล้วนะคะ
เอดามาแล้วค่ะ